สวัสดีครับทุกคน เช่นเคยครับ เรามาอยู่กันในเกม Bleach Eternal Soul อ่ะ วันนี้จะให้ดูว่าเมื่อหอหงเต็มแล้ว หอหงตันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ อัพหอหงตัน เก้าสิบห้า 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 หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แต้ม ตันอยู่ที่เลเวล สิบเก้า เราจะใช้ passive นี้ในการลงหอ เมื่อสองรอบแรกฝ่ายพันธมิตร ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดได้รับ damage ลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังปล่อย Fury Attack ก็คือเมื่อ ulti อะเมื่อแนว ulti ฝืน Fury ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม เราจะใช้ไปทำอะไร ใช้ไปลงหอ ใช้ลงหอ หกร้อยแปดสิบเก้า จริงๆอะอัดมาแล้วแหละรอบหนึ่ง ตั้งแต่ หกร้อยแปดสิบ ยัน หกร้อยแปดสิบแปด สรุปปุ๊บ วิดีโอไม่ถูกบันทึก เสียดายมาก เราเลยมานั่งบ่นใหม่อีกรอบ ตอนแรกก็บ่นไปแล้วรอบหนึ่ง อ่ะ มาดูกันว่าเราใช้ตัวไหน นี่ ฮาริเบล โกะ ฮอลโล เอ้ยไม่ใช่ โกะไว ไวอิจิโกะ งิน ลิลิเนต เนล แล้วก็บิคุยะ ไปดูของ ปกติอยู่แล้วว่าต้องใส่อาชูรากับโซไอเซน เพื่อได้ ulti turn แรก แล้วก็ฮาริเบล ฮาริเบลใช้อันนี้เพื่อจะได้ยืนรับ damage นานๆ แล้วก็งิน งินใช้นี่แหละ ใช้ไปเถอะ ไม่มีอะไร อ่า อันนี้ออกก็ได้ ให้มันแรงๆหน่อย ใส่โกะเข้าไป อยู่ไหนวะ อืม แล้วก็โกะ อิจิโกะไว้ ใส่เพื่อลด fury ความแกร่งเอฟเฟกต์กับ hit effect ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า บวก มันไม่เท่า มันไม่ใช่ค่าเดียวกันหรอกมั้ง มีโอกาส หกสิบสองจุดห้า ลด fury เขาบอกใส่อันนี้ดีก็ใส่ไปเถอะ แล้วก็บิคุยะเพิ่ม fury ให้เนล turn สอง อีกร้อยหนึ่ง จริงๆใช้ป้าก็ได้นะ แต่ป้าจะตายก่อน อ่า แล้วก็ลีเนียตอยู่ไหนวะ ลีเนียต skill fury มันดี เมื่อ skill ulti เพิ่ม สามร้อย fury ให้ตัวที่ attack สูงที่สุด ไปดูกัน แต่ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเงื่อนไขในการเล่นแบบนี้ เงื่อนไขก็คือ งินต้องดูดได้ สามตัว ตัวนี้แล้วกัน เสียดายคลิปก่อนหน้านี้อัดไม่ติด อืม ฝอยไปต้อง เจ็ดแปดด่าน เรียบร้อยออก เอาใหม่ มีเวลาก็เล่นไป พอตัว damage คือตัวเดียวเลย ก็คือเนล ถ้าใช้ trick นี้ไม่ได้ก็ หมดสนุกกัน ปึ้ง แหม่ ขาดไปตัวหนึ่ง อืม มันก็ไม่ใช่ติดยากนะ พออัดคลิปปุ๊บไม่ติดปั๊บ ก่อนหน้านี้ก็ดูดได้สามตัวตลอด เหมือนมันแกล้ง เอา ดูดสาม ดูดหนึ่ง เนี่ยเป็นเงี้ย อย่างเงี้ยตลอด พอจะโชว์หน่อยก็ ทำเป็นเงื่อนไขเยอะ ไม่ดูดให้ เนวตายบ้างแหละ บ่นว่ะ เอาดี ดูดไหม พึ่งพึ่งพึ่ง โอ้ สี่แล้วนะ สี่รอบแล้วนะ จะโชว์หอหงซะหน่อย ว่ามัน อลังการแค่ไหน เมื่อเนวได้อันติสองรอบในเทิร์นแรก ดู ดู บึ้มบึ้มบึ้ม มันเป็นแบบนี้ เมื่อกี้พลาดเก้าล้าน รอบสอง สี่สิบล้าน แล้วก็เกาะรถฟูรี่ ปึ้งปึ้งปึ้ง สวยปะล่ะ มา โอ้โห ไม่ตาย แล้วดูค่าเนว พระคุณ เกรียน เกรียนจัด พูดเลยว่าเกรียน ต้องมานั่งวัด ให้มันดูดฟูรี่อีกรอบหนึ่ง ปึ้ม นี่ดีกว่า ตีตัวนี้ดีกว่า เอาโกะมาเพื่อลดฟูรี่โดยเฉพาะนะ ไม่ทำอะไรเลย มีประโยชน์แค่นี้แหละ เนี่ยอีกแหละ เดี๋ยวมันก็ฆ่า ฆ่าเนวอีกอะ เออ เคบาย จบ อะไรจะเกิดขึ้น ปุ้ม ตึม แม่ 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 ดู ใช่ป่ะไอ้หนู จบ ถ้ามันเป็นเนี่ย มันง่าย ร้อยล้าน โดย สองเทิร์น ใครจะเอาไปปรับใช้เองก็ได้นะ โอ้โห คุณ อืม พิษด้วย อ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ ตึม แปดล้าน ปัญหาคืออะไรปะ มันมีสองชีวิต สองชีวิต หกตัว สิบสองตัว สิบสองชีวิต ไม่ได้อยู่ละ เพราะเนวมันเป็น damage เลือดไหล ขอให้ดูสามตัวนั่นแหละ ทุกอย่างคือจบ เมื่อกี้ลงไปซะ หกเจ็ดด่าน ใช้เวลาไปประมาณ ไม่ถึงยี่สิบนาที อัดไม่ติดซะงั้น อันนี้ลงสองด่านพอแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้ว เครื่องมันจะรับไม่ไหว นี่จริงๆไม่ได้ลงหอมานานมากเลยนะ ล่าสุดก็ที่อัพ ล่าสุดอะไรหก หกกว่า ใช่ไหม พอรอให้หอหงมันเต็มเนี่ย เราจะมาเล่นเทคนี้ให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไง เมื่อฟูรี่สองที แล้วก็โกะลด ฟูรี่ โอ้ยถึกอยู่นะเนี่ย โอ้โห แล้วตัวหลังไม่โดนเลย เยสโคก ลดฟูรี่แค่สองตัว ไม่รอหรอก แค่ตัวเดียวเนี่ยก็ร่วงแล้วอะเราต้องทำให้มันแบบว่ามีฟูรี่แค่ตัวเดียวอะถึงจะต้านทานพลังพิษของมันได้ ต้องพึ่งโกะอะอืมสองตัวไม่ไหวว่ะ ไม่ได้จริงๆอะ ต้องได้ตัวเดียวอะ ถ้าตัวเดียวก็ได้อยู่ อืม เปลี่ยน จากเบียร์เป็นป้าแล้วกัน ให้ป้าตาย ให้คุยคนเดียวก็ไม่เป็นไร ป้าไปใส่แทนเบียร์ ตึม โอ้เสียดายก่อนอันนี้ที่อัดมาตั้งนาน ไม่เต็ม เอาใหม่ ถ้ามันโดนอยู่แล้ว กันไว้ดีกว่า อ่า นี่ดีกว่า เผื่อ เผื่อมันโดน damage ตัวหนึ่งไง ยังไงมันก็เต็มอยู่แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้สามร้อยของรีเน็ตก็ได้ ใช่ไหม ใช่ พอได้จากเบียร์ damage อีก แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่ามีผลกับอลันคาป่ะนะของเบียร์ passive ของเบียร์คือเพิ่มอัตรา damage ให้ยมทูต โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ป้าไม่ตาย ป้าไม่ตายเนวตายดิครับ ทำยังไงก็ได้ให้โกะมันลดสักสามตัวหลัง สองตัวหน้ายัง โอเค เงื่อนไขเยอะจริงนะ ออก จุ่ม ไม่ติด เราเล่นเร็วไปไหม คนดูตามทันไหม อืม แปดจุดแปด ดูดสาม แปดจุดแปดเมื่อกี้นะ อันนี้อีก สี่สิบ ลดหลังสามได้ไหม ลดหลังสาม สวย อืม โอเค สวย โอ้โห แล้วปัญหาคือ ไม่มีรีเน็ตเลย ตอนนี้ไม่มีฟูรี่เลย ถ้าเราเอารีเน็ตมา ก็จะเต็มพอดี แต่เราไปเลือกเอาเบียร์คุยะมา ใน turn ที่ ไม่โดนฟูรี่เลยสักตัว นั่นดูดิ โอ้โหกี่ตัวเนี่ย ตุ้มตุ้มตุ้ม จบ ดู damage ตัวแรกก็รู้แล้ว ว่าไม่รอด ดูดมา ให้เนว นี่ถ้ามันแบบ โอ้โห ดูดิ ตอนนี้ไม่ได้ดูดอะไรสักตัว ถ้ามันดูดได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นินอะ มันคงโกงเกินไปเนาะ เอ้ย ผิดตัว ไปเอาอะไรมาตัวนี้ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย เพราะว่ามันเจอ ตึ้มเข้าไปอีก รอบที่สามก็ มีอีก หนึ่งชีวิตก็ทุกตัว มันจะไม่ตายกันนะเด็ก อืม เรื่องมันเท่าไหร่ ตัวละประมาณ สิบกว่าล้าน โอ้โห เห็นปะ พอตอนเนี้ย เอาใหม่ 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 อืม ในกรณีที่มีลิเน็ตต้อง ต้องไม่โดน ไม่โดน ฟูรี่ของ มายุริเลยสักตัว หรือโดนตัวหนึ่งก็ได้ ให้มันตายไป ยังไงนิวก็ได้อันติ แต่ตัวเดียวนะ ดูดให้ครบสามตัวยังยาก จะลดครบสามตัวยังไง ต้องได้ดิ สามตัว บึ้ม หนึ่ง สอง สาม โอเค โอ้โห เกิน เกินไป เกินไปจริงๆ สองตัวเดินเป็นสองตัวหลังไง ไม่ไหวหรอกมั้ง ถ้าเนียวมี skill อ่ะ มันจะดูดเลือดได้ แต่เนี้ยมันไม่มี skill อ่ะ เลือดแค่นี้น่าจะรับ damage ฟูรี่ไม่พอ ดูดิ ดูมันเด้งดิ หนึ่ง สอง เฮ้ย ปาฏิหาริย์มีจริง โบ๊ะ เลือดไหลตาย เรียบร้อย ร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน ร้อยสี่สิบเอ็ดล้าน เลือดมันแต่ละตัวมีเท่าไหร่ดูดิ ยี่สิบสามล้านเลยเหรอ ใช่ไหม หรือหกล้านวะ หกล้าน หก หก สามสิบหก ไม่ใช่ ยี่สิบสามล้านแหละ ถูกแล้ว โอเค หกเก้าศูนย์ไปแล้ว อ่ะ จบแล้ววันนี้ พอแค่นี้ดีกว่า นี่แหละ ถึงบอกว่าหอหงเต็ม มีอะไรให้ทำอีกเยอะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย